สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวตุ้ยรายงานสถานที่ รายงานเรื่อง สอบถามแม่ครัวให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เอา วันนี้บ่าวตุ้ยสิพามาเบิ่งครับ ทีมรถลำโพงเฮียยันครับพี่น้อง มาแล้วครับ ถือว่าเป็นคืนที่สองพี่น้อง ป๊าด ทางนี้มีหยังเนาะบาดนี้
โอ้ย เขียนจองไว้ค่ะ
หยังนี่ เสมียน ป๊าด เสมียนพะนะ แสดงว่า FC สาวน้อยเด้นี่ เสมียนอะไรลูก เพิ่นชื่อตาติ แม่ตาติ เอา ไม่ใช่แม่เหรอ ไม่ใช่แม่เราเหรอ พี่สาวเนาะ พี่สาว เอื้อย โถ เอื้อยบ่ เป็นไผ เอาเอื้อยตัว
อันเวทีมันสิฮอดประมาณใดคะ
เพิ่นกากบาทไปแล้วครับนั่น เจ้าภาพเพิ่นกาไว้แล้ว
โอเค
เจ้าได้วางพอดีเลย
จ้า ขอบ
มื้อก็ยังคืนก็ใส่แพมเพิร์สมาเด้อ บ่ต้องลุก
บ่ได้ แม่น ข่อยบ่ได้ไปเข้าห้องน้ำ
ครับ เอาให้เว้าอีกเทื่อ เอื้อยแม่นบ่
บ่
เอา คือสิหวงแม่แฮงเนาะมึงเนี่ย เอา เว้าหยอกมาโน่ของเพิ่นนะ เอื้อย แม่มาซะ อุ้ย อันนี้ครับพี่น้อง เอา มาเบิ่งรถลำโพงพี่น้องบาดนี้ พี่น้องมันแคบ พี่น้องแคบหลาย เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพามาเบิ่งครับ ถ้าคันนี้เขาได้กะผ่านครับ จบเลยครับ มาเบิ่งกันตัวพี่น้อง
โอ้ย สวัสดีครับ
แหม แคบแท้บาดเนี่ย คือบ่ล่ะ คือบ่ล่ะ อาจารย์คณอ สวัสดีครับอาจารย์คณอ คือบ่ล่ะ ยังบาดเนี่ย ท่านนี่เหลือหลายอยู่เด้ เอานี่ครับพี่น้อง ดันเตะเขาอีกตัวเนี่ย ข้างนอกเนี่ย ดันเขาอีกตัวเนี่ย เอาเบิ่งไหม เบิ่งไหมพี่น้อง เอา บ่เป็นหยัง ค่อยว่ากันไป เข้าบ่ได้หรอกครับ แฮงเลี้ยวบ่ได้เลย <laughs> เฮาไปเข้าวัดไปกลับอยู่วัดล่ะครับ เอาหัวหน้าเข้ามาบ่ได้บ่ เข้าวัดแล้วไปกลับอยู่รถก็บ่ได้อีก ไปกลับอยู่วัดก็บ่ได้อีก มันแคบบ่ อยู่วัดเป็นตากลับได้บ่ครับ วัดมีบังกลับบ่ เอาดิบ่ เอาดิบ่ ตรงไป ตรงไป ไปกลับอยู่วัดบ่ เอาหัวเข้ามานี่บ่ ไป ไปเข้าวัดพุ้น ไปเข้าวัดเลย ไปกลับอยู่วัด เอาหัวออกมาแม่ มึงได้เพิ่นได้บ่ ได้บ่ ไปกลับแล้วเอาหัวมาพี้เนาะ จะง่ายเนาะ รถตู้ไผล่ะนั่น
รถตู้ของไฟจันทร์
โอ้ย
เจ้าของก็มีหันอยู่
เดี๋ยวไปกลับรถอยู่วัดเลย
เดินหน้าไปเลยผู้หลัง บอกแล้วเนี่ย
พญานาน ไปกลับอยู่วัดพญานาน เขามากลับอยู่วัดเลย
ถอยเขาดีเลยปะ เดี๋ยวตายมึงถอยเขาดี
นี่นี่นี่ หาหัวแล้วจังถอยดากออกมานี่แม่ บ่แม่นแม่ กลับรถนะ กลับรถนะ ไปกลับรถแล้วหัวออกไปอวยก่อนแม่ ได้บ่ล่ะ กลับรถในวัดแม่ เอาหัวมาเขานี่บ่ง่ายกว่าบ่ เดี๋ยวเบิ่งมันก่อนนี่ แล้วไปยังครับ แล้วแต่เพิ่นเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งหลังใหม่ก็ได้ ดีได้พี่น้อง น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ตีบ้องไหม เอาครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันครับ มันแคบครับพี่น้อง เข้าได้ทางเดียวนำ น่าจะได้อยู่ดอก น่าจะได้อยู่ ไป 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 โอ้ย โอเคไหม ฝั่งโน้นโอเคเนาะ ไป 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 ให้เราตั้งใหม่ ซ้ายอะเป็นไง
ขวาไว้ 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 ขวาไว้ก่อน ขวาไว้ก่อน
ขวาไม่ได้เลย มีทางเดียวอะ ต้องเอาหัวออกมาได้ไหม ออกมาด้านเนี้ย ตีตรงนี้ได้ไหม ดันลวกอีกได้ไหม ดันลวกอีกได้ไหม เออ สุดแล้วป่ะ โอเค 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 ไป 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 ไปได้ ไปได้ ไป โอเคแล้ว โอเค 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 ไป โอเค มา ไปนานมา มา ไปนานมา
ตัวเดียวเนี่ย มันลงมาแค่นี้เนี่ย จบแล้วเนี่ย
ถ้าสองคันนี่เขาได้คือจบ ที่เหลือสบาย
เดี๋ยวขั้นมาเนี่ยเดี๋ยว
ห้อยเลยอีกหลายแล้ว รถเวที รถเวที รถไฟ รีประมาณเจ็ดคันมั้ง แปดคัน เจ็ดแปดคันนี่แหละ
มันยาวแต่คันนี้ละ
แม่น มา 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 มา
ยาวแต่รถลำโพงละ
เออ มันยาวนั่นนี่ ถ้าสองคันนี่เขาได้จบ
จบเกมเลย สองล้อยาวกว่าครับ รถหางเกียงเข้าไป หางเกียง
รถบัสอยู่เนี่ย รถบัสอยู่เนี่ย นอนตัว
ผู้หญิงเข้าไป ผู้หญิงอ่ะ
บ่ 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 ยัง ไปถ่ายเอ็มวีครับ ไป ไป ไปนานไป เลย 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 ไป ไป ถ่ายพ้น ถ่ายพ้น ชิวๆ ไปเลย ชิวๆ ไป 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 <laughs> ไป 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 ถ่ายไป พอ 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 ไปเนี่ย พ่นมานี่ พ่น พ่นสีไหม <laughs> ห่างเยอะ ห่างเยอะเลย ไป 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 นี่ครับพี่น้อง เอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเนี่ย
เจ้าบอลพงนี่ 12 ตัน
ชิวๆ เลย ชิวๆ เลย สายห่าง สายห่าง หายบาดนี่ สบายแล้ว <laughs> รถลำโพงเขาได้คือจบ เอามาหยัง <laughs> นี่ครับพี่น้อง ไปเลย ไปเลย จบ นี่ครับ เลย ไปเลย ไปเลย พุ่น นี่บัดนี้ คือยิ้มปูยิ้มปุ้ยแต่บัดนี้ นี่ครับพี่น้องนะ อย่างท่านนี่คือยืนยิ้มปูยิ้มปุ้ยทบาดเนี่ย เพิ่นได้วางปูสาดบ่คือยิ้มปูยิ้มปุ้ยทบาดเนี่ย คุณครูอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ก็คุณครูวันนี้คุณครูอีก ครูแพทย์ผู้ใดครูแพทย์ คนไหนซื้อครูแพทย์เอาเขามาบอกศาสตร์เสียได้นี่
เพิ่นบ่อยู่ค่ะ
อันนี้ครูหยังซะเนี่ย เสื้อแดงครูหยัง ครูสู้เป็นตาหายดีเนาะโอ้เป็นตาใจดีเนาะ อันนี้ครูหยังนี่
ผู้อ่อนค่ะ
เอามีแต่ครูบ่ที่มายืนอยู่เนี่ย โอ้ยครูตุ้ยถามแหน่สมัย ปาดบ่ค่อยมักเลยพี่น้องหน้าฮ้านเลยครับบ่ค่อยมักเลยว่าซะ นี่ครับพี่น้องเอาเจ้าได้วางดีแล้วล่ะได้วางดีแล้วล่ะโอเค ได้วางดีแล้วล่ะแม่นบ่ดีอยู่ดอก
ห้ามค่ะเสียนะคะ
อ่ะก็แล้วแต่คุณครูล่ะคุณครูไว้ดีก็บ่เสียแล้ว นี่ครับพี่น้อง เอารถลำโพงเข้ามาแล้วเดี๋ยวบ่าวตุ้ยถ้ามีเวลาถ้ามีจังหวะเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิมาสัมภาษณ์ทีมมัน ลำโพงอาจารย์สายันนะพี่น้องนะเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจะพอไหมครับพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้อง วันที่24นี่ครับที่ฮอดนี่ครับ ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง แม่นบอกครับเพลงอีหลาอุ๋งอิงครับปล่อยวันที่24พี่น้อง แล้วก็วันที่26ถึงวันที่3มากำลำพูนออนไลน์กลุ่มปิดบัตรราคา999บาทเหมาเหมาเหมาพี่น้องเนาะ ไล่มือกันนาน119บาทพี่น้องซอยกันสนับสนุนนะพี่น้องเด้อแล้วมื้อนี้มาพบกันที่โคกโพชัย อาจารย์หนานมาเจอกับอาจารย์หนานได้ <laughs> มาแบบด่วนครับน้ำบ่ท่านอาบด้วยครับเนี่ย นี่พี่น้องเอามาให้แรงใจเด้อพี่น้องเด้อโคกโพชัยโรงเรียนบ้านนาแพง ตำบลนาแพงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ